สวัสดีครับมื้อนี้ก็มาอยู่กับช่องกองจอง channel เนาะครับเนาะเอ้ามื้อนี้ก็มาอยู่กับ เอ็ม ซี บี เอ็ม ซี บี หนึ่งหกแปดครับผมโอ้ยมีแปลกเล็กน้อยเริ่มต้นก็แปลกเลยเอ้าจัดไปเกมแปะแมวครับผมลองเปลี่ยนค่ายกันเบิ่งเนาะมาจัดไป ทุนพันสองสามเจ็ดเออเอาเบ็ดเจ็ดสิบห้าครับผมจัดไปจัดไปเอาจักหน่อยมา auto เลยบ่ auto ดีบ่ auto ดีบ่เออมาจักรอบดีวะมาจัดไปห้าสิบเพียครับผมเอามาถึงกระลำเลยมาเจ็ดร้อยห้าสิบโอ้บังเล็กบังเล็กเอาเอาเบาไปเบาไปเล่นเกมนี้มันต้องใจเย็นๆครับผม <laughs> เนาะอย่าวู่วามอย่าวู่วามไปไปแบบใจเย็นๆอือเอาอืมสามตัวตรงๆจะเกียร์เนี่ยนะแมวแมวจ๋า <laughs> อืมไปต่อครับใจเย็นๆครับบ่เชื่อก็ลองเอาสูตรผมไปเล่นเบิ่งครับ <laughs> แต่ทุนท่านจะถึงผมบ่ล่ะ <laughs> เงินบ่ถึงก็บ่แตกมาจัดไปเฮ้ยมาสองตัวสองตัวอีกแล้วสองตัวอีกแล้วอ๋อบ่แม่นมั่ว <laughs> เดี๋ยวบ่มีหยังเว้าครับผมมั่วไปก่อนมั่วไปก่อน <laughs> อ๋อเว้าไปอืมแมวอยู่ไสแมวข้าอยู่ไสว่าซั่น <laughs> โอ้ยแมวจ๋าแมวจ๋าแมวจ๋าเอ้าเรียบร้อยครับผมสามตัวตรงๆเอาเห็นบ่ล่ะบอกแล้วหมาอีหลีเห็นบ่ห้าสิบเทียเหลืออยู่แปดเทียเอามา สิบรอบมาหมุนฟรีสิบรอบมาลองของจักหน่อย อืมบ่ได้เล่นตั้งโดนแล้วเอาจักหน่อยเออสวยงามครับผม อือหือบังเรียกเท่าใดนี่ เอาหกร้อยสิบแปดบังที่สองยังยังเออมา จังใด โอ้ย เจ็ดสี่สี่ครับผมอือบังที่สามมาแล้ว เท่าใด โอ้สองแปดสองครับผม เฮ้ยดีบ่ออกสองแปดห้าเนาะ <laughs> มา เอา ห้าเจ็ดศูนย์ ไม่หวยครับผมไม่หวย <laughs> มา เอ้ยสี่สิบแปด เบาเกินเทียนี่ มา อีกเทีย เออห้าเจ็ดศูนย์ เอาได้อีกได้อีก เหลือสองเทีย เอาหนึ่งหกสอง เอายังได้อยู่ยังได้อยู่ เอาสองหกสี่เทียสุดท้ายเอายังได้อยู่ครับผม อือหือ สี่สิบแปด เอาก็แตกไปสามพันสามร้อยหกเนาะเออสั้นก็เอาซ้ำนี่ก็พอครับผมก็อย่าลืมเนาะ หรือสิไปตัวหรือสิพอหรือสิไปตัว งงครับผมงงกับชีวิต สั้นก็อย่าลืมครับผม เอ็ม ซี บี หนึ่งหกแปดครับผมก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามช่องกองจอง channel นำเด้อครับเด้อมือนี้ก็ เสาเสาที่แปลว่าพอครับผม